สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครู panporn songkhacjon นะคะ หรือว่าครูวิค่ะ ผู้สอนวิชาการงานอาชีพชั้นประถมศึกษาปีที่ หก วันนี้เรามาเรียนเรื่องปลาหางนกยูงค่ะ แบบฝึกหัดหน้าที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ นะคะ ปลาหางนกยูง ปลาหางนกยูงลักษณะดีต้องมีลำตัวใหญ่หนาสมควร ไม่คดงอ ครีบหางใหญ่ ผิวหนา แข็งแรงสมบูรณ์ไม่ฉีกขาด ขณะว่ายน้ำผิวไม่พับ สีและลวดลายถูกต้องตามสายพันธุ์ คมเข้ม เพศผู้จะมีสีสันและลวดลายของหาง ครีบและลำตัวสวยงามกว่าปลาหางนกยูงเพศเมีย ขั้นตอนการจัดตู้ปลา หนึ่ง พักน้ำประปาในภาชนะกักเก็บน้ำ เช่น ถังน้ำหรืออ่าง ประมาณ สองถึงสาม วัน เพื่อลดกลิ่นคลอรีน สอง นำตู้ปลาไปผึ่งแดดเพื่อฆ่าเชื้อโรค สาม เทน้ำลงในตู้ปลาประมาณ สามในสี่ ของตู้ปลา สี่ วัดค่าความเป็นกรดเป็นด่างของน้ำประปา หากพบว่ามีความเป็นกรดสูง ให้ใส่น้ำยาปรับสภาพน้ำให้มีค่าความเป็นกรดเป็นด่าง พี เอช ประมาณ หกจุดห้าถึงเจ็ดจุดห้า ซึ่งเป็นช่วงที่เหมาะสมกับการเจริญเติบโตของปลา ห้า ตกแต่งตู้ปลาให้สวยงามด้วยพันไม้น้ำ กรวดหิน ตุ๊กตาประดับ หก ปล่อยปลาหางนกยูงลงในน้ำ ถ้าปลาหางนกยูงอยู่ในถุงพลาสติก ให้วางถุงบนผิวน้ำแล้วค่อยๆเทปลาลงในตู้เพื่อไม่ให้ปลาตกใจ การให้อาหารในตู้ปลาหางนกยูงควรมีพืชน้ำ เช่น สาหร่ายหรือจอกอยู่ด้วย สัตว์น้ำที่เป็นอาหารของปลาหางนกยูง เช่น ไรแดง ไรสีน้ำตาล ลูกน้ำ ไรทะเล ซึ่งเป็นอาหารที่ทำให้ปลาหางนกยูงมีสีสันสวยงาม แต่ถ้าไม่สะดวกก็สามารถซื้ออาหารสำเร็จรูป การให้อาหารปลาหางนกยูงควรให้สองเวลาเช้าและเย็น ถ้ากินอาหารไม่หมดเหลือมาก ให้ตักทิ้ง ป้องกันน้ำเน่าเสียได้ค่ะ การทำความสะอาดตู้ปลา หนึ่ง ควรเปลี่ยนน้ำในตู้ปลาสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง โดยเหลือน้ำเก่าไว้ครึ่งหนึ่งเพื่อไม่ให้ปลาช็อกเมื่ออยู่ในน้ำใหม่ สอง ควรทำความสะอาดตู้ปลาหรือภาชนะเลี้ยงปลา หินกรวดและระบบกรองน้ำ รวมทั้งตกแต่งตู้ปลาใหม่ทุกๆ สาม เดือน สาม ถ้าภาชนะเลี้ยงปลาไม่เคยมีปลาเป็นโรคมาก่อน ให้ดูดน้ำเก่าออกมาครึ่งหนึ่ง ใช้ฟองน้ำสะอาดขัดตู้ปลาจนทั่ว จากนั้นใส่น้ำใหม่เข้าไปเพื่อให้ปลาปรับสภาพได้ สี่ ถ้าภาชนะเลี้ยงปลาเคยมีปลาเป็นโรคมาก่อน ควรแช่ภาชนะเลี้ยงปลาด้วยด่างทับทิมหรือฟอร์มาลีน เพื่อฆ่าเชื้อโรคและพยาธิ แล้วล้างให้สะอาดก่อนนำไปใช้อีก การป้องกันและรักษาโรค โรคที่พบมากในปลาหางนกยูงได้แก่ โรคจุดขาว โรคจากตัวปลิงใส โรคจากหนอนสมอ และโรคจากแบคทีเรีย ซึ่งจะสังเกตปลาไม่ว่ายน้ำ ครีบและหางกร่อน ท้องบวมน้ำ เกล็ดพอง ควรรีบแยกปลาที่ป่วยไปรักษาทันทีด้วยยาปฏิชีวนะ จากนั้นล้างตู้ปลาให้สะอาดก่อนนำปลาที่ไม่เป็นโรคไปเลี้ยงต่อในน้ำที่พักไว้ล่วงหน้า สองถึงสาม วัน การจัดการผลผลิต เมื่อเลี้ยงปลาหางนกยูงได้ สี่ถึงหก เดือน ปลาหางนกยูงจะโตจนสามารถผสมพันธุ์ได้ ในช่วงเวลานี้ควรเอาใจใส่ดูแลรักษาปลาเป็นพิเศษ และจัดการเพาะพันธุ์ปลาหางนกยูง เพื่อให้ได้ปลาหางนกยูงสีสันเพิ่มเติมจากที่มีอยู่ แล้วนำไปจำหน่ายเพื่อสร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัว ตัวอย่างคำตอบหน้า สามสิบเอ็ด นักเรียนตอบคำถามเกี่ยวกับขั้นตอนการเลี้ยงปลาหางนกยูงลงในแผนภาพความคิด ก่อนจะนำน้ำประปามาใช้เลี้ยงปลาต้องทำอย่างไร พักน้ำประปาไว้ในภาชนะเก็บน้ำประมาณ สองถึงสาม วัน การเตรียมตู้ปลาเพื่อเลี้ยงปลาทำได้อย่างไร ล้างตู้ปลาให้สะอาดแล้วนำไปผึ่งแดด น้ำที่จะเทลงในตู้ปลาควรมีปริมาณเท่าไหร่ เทน้ำในตู้ปลาประมาณ สามในสี่ ของตู้ปลา การปรับสภาพน้ำให้เหมาะสมกับการเลี้ยงปลาหางนกยูงทำได้อย่างไร ใส่น้ำยาปรับสภาพน้ำลงในตู้ปลา ตู้ปลาจะสวยงามน่ามองได้ด้วยวิธีใด ตกแต่งตู้ปลาด้วยพืชพันธุ์ไม้น้ำ หินกรวด ตุ๊กตาประดับ การปล่อยปลาหางนกยูงลงในตู้ปลามีวิธีการอย่างไร ค่อยๆ ปล่อยปลาหางนกยูงลงไป โดยเทน้ำที่ปลาอยู่เดิมลงไปด้วย นักเรียนแบ่งกลุ่มแล้วร่วมกันศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับการเลี้ยงปลาสวยงามกลุ่มละหนึ่งชนิด จากนั้นวางแผนการเลี้ยงปลาสวยงามลงในแบบบันทึก แล้วร่วมกันเลี้ยงปลาสวยงามตามที่วางแผนไว้ แบบบันทึกการวางแผนเลี้ยงปลาสวยงาม กลุ่มของนักเรียนเลือกเลี้ยงปลาสวยงามชนิดใด ปลาหางนกยูง วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการเลี้ยงปลาได้แก่อะไรบ้าง ตู้ปลา พันไม้น้ำ หิน กรวด กระชอน น้ำยาปรับสภาพน้ำ อาหารที่ใช้เลี้ยงได้แก่ ลูกน้ำไรแดง อาหารสำเร็จรูป นักเรียนจะดูแลปลาสวยงามที่เลี้ยงอย่างไร เปลี่ยนน้ำทุกสัปดาห์ ทำความสะอาดตู้ปลาทุกสามเดือน ถ้าปลาโตเต็มที่แล้วนักเรียนจะนำไปใช้ประโยชน์อย่างไร เพาะพันธุ์ปลาเพื่อจำหน่ายต่อ แบบประเมินผลงานตนเอง นักเรียนก็ประเมินนะคะ ของครูจะได้คะแนน สิบ คะแนน ข้อเสนอแนะก็ขีด แล้วก็ลงชื่อนักเรียน แล้ววันที่ที่ทำนะคะ นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ ถ้านักเรียนสามารถเลี้ยงปลาสวยงามได้เจริญเติบโตดี สีสวยไม่เป็นโรค และขยายพันธุ์ได้จะรู้สึกอย่างไร ภูมิใจ การเอาใจใส่ดูแลเลี้ยงปลาสวยงามให้เจริญเติบโตดีจนปลาสวยงามสามารถขยายพันธุ์ได้ แสดงถึงการมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ด้านใด มุ่งมั่นในการทำงาน นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกลงในวงกลมหน้าคำตอบที่สรุปความรู้เรื่องการเลี้ยงปลาสวยงามได้ถูกต้อง การเลี้ยงปลาสวยงามให้เจริญเติบโตดีไม่เป็นโรคต้องเอาใจใส่ ให้อาหารตรงเวลาและรักษาความสะอาดของน้ำในตู้ปลาอยู่เสมอ วิดีโอจบแล้วอย่าลืมถ่ายรูปตอนนักเรียนทำแบบฝึกหัดส่งครูนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ